แฟนคลับอย่าเพิ่งลุกนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่าย insert ไว้สักครู่นะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับเปิดไฟไว้ก่อนนะครับ เปิดไฟไว้ก่อนนะครับ insert นะครับ นั่ง นั่งอยู่กับที่นะครับนั่งอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวสักครู่จะมีกำลังกองกำลังทหารนะครับผมอ๋อไม่ใช่ อ่ามองมากลางเวทียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับทุกคนทำเหมือนกันเลยครับตอนนี้คือเอาป้ายปิดหน้านะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวห้าสี่สามสองแล้วกรี๊ดยาวๆดังๆมองมากลางเวทีนะครับนะดังๆยาวๆจนกว่าผมจะบอกให้พอนะครับถ้าพร้อมแล้วกรี๊ดดังๆให้กับเดอะสตาร์หนึ่งสองสามมา เหนื่อยปะล่ะ จ๋า อ๋อ เอาช่วย I love you ช่วย I love you อยากดู I love you I love you กับน้องๆหน่อยเร็ว อ่า I love you ด้วยกรี๊ดด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะทีละกลุ่มนะครับแต่ไงให้ ให้ให้ทุกบ้านช่วยกันกรี๊ดเสียงดังนะฮะเริ่มจากบ้านแรกครับบ้านแรกฮะแฟนคลับดี ดีดีอ่า อ่านิวจิ๋ว นิวจิ๋วรอบหนึ่งหนึ่งสองสามโม หวาย